เอ็มมุกฟาย Movie Insight
ให้ตายเถอะฉันรักโรงพยาบาลจัง ชัคกี้ทีวีซีรีส์ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับ เอ็ม มุกฟาย Movie Insight กับชัคกี้ตอนที่ 4 จะสนุกแค่ไหนเราไปรับชมกันเลยครับ เปิดเนื้อเรื่องโดยเจคได้เดินทางมาถึงโรงพยาบาลท้องถิ่น หลังจากเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ที่บ้านของเยเล็กซี่ นอกจากโอลิเวอร์ที่เสียชีวิตแล้ว เด็กวัยรุ่นคนอื่นๆ และแคโรไลน์น้องสาวของเยเล็กซี่ยังคงมีชีวิตรอด อย่างไรก็ตามแคโรไลน์อยู่ในสถานการณ์ที่อาการโคม่า เล็กซี่เผชิญหน้ากับเจคเกี่ยวกับชัคกี้ และเจคสารภาพกับเธอว่าเขาส่งตุ๊กตาไปฆ่าเธอ เล็กซี่จึงตัดสินใจบอกทุกคนเกี่ยวกับการกระทำของเจค แต่เจคเตือนเธอว่าจะไม่มีใครเชื่อเธอ พ่อแม่ของเล็กซี่โกรธเธอมากสำหรับการกระทำของเธอที่แอบจัดปาร์ตี้จนเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ร้ายแรง นอกจากนั้นเธอพยายามอธิบายต้นตอเรื่องราวร้ายแรงที่เกิดขึ้น แต่พ่อแม่ของเธอเพิกเฉยไม่รับฟังต่อเรื่องราวที่เธอพยายามบอกพวกเขาเกี่ยวกับเจคและตุ๊กตาชัคกี้ ขณะออกจากโรงพยาบาล พ่อแม่ของเล็กซี่ทะเลาะกับพ่อแม่ของจูเนียร์จนกระทั่งเกิดการชกต่อยกัน จนนักสืบอีแวนต้องเข้าไปห้ามครอบครัวทั้งสองไม่ให้มีเรื่องกัน และนักสืบอีแวนยังเปิดเผยว่าการตายของโอลิเวอร์ถูกชันสูตรแล้วว่าเป็นคดีฆาตกรรม ขณะเดียวกันเยเล็กซี่เมื่อรู้ว่าไม่มีใครเชื่อเธอ เธอจึงร่วมมือกับเจคเพื่อค้นหาเจ้าชักกี้ ทั้งสองกลับเข้าไปในบ้านที่เกิดเหตุของเยเล็กซี่อีกครั้ง ในตอนนั้นเองเดวอนกำลังค้นคว้าหาข้อมูลความเชื่อมโยงเกี่ยวกับชักกี้ ตุ๊กตากู๊ดกาย และการฆาตกรรม เขาก็ได้พบเรื่องราวในอดีตที่เล่าถึงชาลส์ลีเรย์และยังพบเรื่องราวในวัยเด็กของเขา ย้อนกลับไปในอดีตหลังจากพ่อแม่ของเขาเสียชีวิต เขาก็ถูกส่งมาอยู่ในสถานสงเคราะห์เด็ก ชาลส์ลีเรย์ในวัยรุ่นได้เป็นคู่ซีรุ่นพี่สุดเคารพกับเด็กชายที่เทิดทูนเขา วันหนึ่ง เขาทะเลาะกับภารโรงที่นั่น จนเป็นเหตุให้เขาต้องสังหารภารโรงของสถานสงเคราะห์ และอวดฝีมือของตัวเองให้เด็กๆดู โดยมีเด็กชายเอ็ดดี้เพียงคนเดียวที่ชื่นชมผลงานของเขาอย่างบ้าคลั่ง หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาลส์หนีออกจากสถานสงเคราะห์ แต่ก่อนจะไป เขาทิ้งของขวัญให้เอ็ดดี้เพื่อนตัวน้อยของเขา ซึ่งก็เป็นชิ้นส่วนมือของศพภารโรงที่ห่อในกล่องอย่างสวยงาม ที่บ้านของยายเล็กซี่ เธอถามเจคว่าทำไมเขาถึงอยากฆ่าเธอ เจคระเบิดอารมณ์ทำให้เล็กซี่พลัดตกจากราวบันได แต่เจคก็เอื้อมมือไปจับเธอได้ทันเวลาพอดี ทันใดนั้นเอง ชักกี้ก็ปรากฏตัวขึ้นและพูดเกลี้ยกล่อมให้เจคฆ่าเล็กซี่ โดยปล่อยเธอให้ตกลงมาซะ มันจะได้ฆ่าเธออย่างที่เขาเองปรารถนา เจคปฏิเสธที่จะฆ่าเล็กซี่และช่วยดึงเล็กซี่ขึ้นมา เจ้าชักกี้จึงกระโดดเอามีดฟันเธอ แต่มันก็ฟันไม่ถึง เพราะเจ้าชักกี้มันเตี้ย จู่ๆนักสืบเพตันก็โผล่มาที่เกิดเหตุ เจ้าชักกี้จึงแกล้งนั่งนิ่งๆเป็นตุ๊กตา นักสืบเพตันก็พาเล็กซี่ เจคและชักกี้กลับไปที่โรงพยาบาล เมื่อถึงที่โรงพยาบาล เจคถูกนักสืบอีแวนรั้งเจคไว้เพื่อทำการสอบสวน หลังจากนั้นไม่นานชักกี้ก็สังหารนักสืบเพตันในห้องผู้ป่วยของแคโรไลน์ด้วยการแทงเขาด้วยเข็มหลายอัน <laughs> ให้ตายเถอะฉันรักโรงพยาบาลจัง เดวอนเปิดเผยอดีตของชาลส์ลีเรกับเยเล็กซี่ให้ได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวบางอย่างที่เชื่อมโยงกันระหว่างชาลส์ลีเรและตุ๊กตาชักกี้ ก่อนที่นักสืบอีแวนจะได้ล่วงรู้ความลับจากเจค เจ้าชักกี้ก็ดึงปลั๊กเครื่องช่วยหายใจของแคโรไลน์ทำให้ทุกคนรีบไปที่ห้องผู้ป่วยของเธอ ขณะที่แพทย์และพยาบาลพยายามช่วยชีวิตแคโรไลน์พวกเขาก็พบร่างของนักสืบเพตันนอนจมกองเลือดอยู่ โดยมีเจ้าชักกี้อยู่ในห้องนั้นด้วย เจ้าชักกี้มันก็เลยชูนิ้วกลางให้เล็กซี่ เจคและเดวอน และซีรีส์ก็จบลงในตอนที่ 4 ในชัคกี้ตอนที่ 4 นี้ มีตัวละครลับโผล่มาหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือเจ้าเด็กอ้วนที่เทิดทูนบูชาชาลส์ลีเรและยกเขาให้เป็นไอดอลและชื่อของเด็กคนนี้ก็คือเอ็ดดี้คาพูโตสำหรับผู้ชมที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ชัคกี้ ตัวละครเอ็ดดี้คาพูโตนั้นเป็นคู่หูที่ร่วมก่ออาชญากรรมของชาลส์ลีเรหรือที่รู้จักในนาม Lake Shore Strangler ใน Child's Play แขนฝังหุ่นในปี 1988 ขณะที่ตำรวจไล่ตามพวกเขาทั้งคู่ เอ็ดดี้ปล่อยให้ชาลส์ตาย ชาลส์จึงย้ายวิญญาณของเขาไปสิงสู่อยู่ในตุ๊กตากู๊ดกาย และสาบานว่าจะแก้แค้นเอ็ดดี้ และเขาก็ถูกชัคกี้ฆ่าตายขณะหลบหนีโดยการทำให้บ้านของเขาระเบิดจนถล่มทับเอ็ดดี้เสียชีวิต เป็นยังไงกันบ้างครับ แฟนๆของชัคกี้ในตอนที่ 4 ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากติดตามกันทุกตอนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ ชัคกี้ทีวีซีรีส์
เอ็มมุกฟาย Movie Insight